จากประสบการณ์อันยาวนานกว่า 20 ปี ที่บริษัท PR Planning Supply จำกัด หรือ กาวตราต้นไม้ ในฐานะผู้ผลิตกาวยางอุตสาหกรรมคุณภาพสูง ออกสู่ภาคอุตสาหกรรม โดยเน้นการให้บริการที่เป็นเลิศ จนเป็นหนึ่งในผู้นำและเป็นที่ยอมรับอย่างแพร่หลาย ไม่เพียงแค่จำหน่ายผลิตภัณฑ์คุณภาพ แต่เรายังพร้อมที่จะรับฟังและร่วมสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสม ตรงตามงบประมาณ และความต้องการของลูกค้าอย่างจริงใจ เราใส่ใจในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การคัดสรรวัตถุดิบ และการผลิตให้ได้กาวที่มีคุณภาพ ได้มาตรฐาน โดยมีผู้เชี่ยวชาญ และทีมงานที่คอยตรวจสอบอย่างเป็นระบบ เพื่อให้ได้มาซึ่งวัตถุดิบคุณภาพสูง ที่พร้อมส่งเข้าสู่กระบวนการผลิตทุกรูปแบบ และในด้านการผลิต บริษัท PR Planning Supply จำกัด ได้นำเครื่องจักรที่ทันสมัยจากต่างประเทศ และเทคโนโลยีออโตเมชันที่เข้ามามีส่วนร่วม ทำให้ช่วยลดขั้นตอนและความผิดพลาด เพื่อให้ได้มาซึ่งผลิตภัณฑ์คุณภาพสูง รวมเข้ากับบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านมาเป็นผู้ควบคุม ตั้งแต่การวางแผนการผลิต ไปจนกระทั่งถึงการตรวจสอบคุณภาพในขั้นตอนสุดท้าย ด้วยการทำงานอย่างเป็นระบบ ทำให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพ ภายใต้ตราสัญลักษณ์ กาวตราต้นไม้ ได้แก่ กาวงานอุตสาหกรรมเมทัลชีท PR 594 กาวงานอุตสาหกรรมรองเท้า PR 360 กาวงานอุตสาหกรรมตกแต่งภายใน PR 359 และผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ที่สามารถผลิตตามความต้องการของลูกค้า ด้วยการดูแลจัดเก็บสินค้าอย่างเป็นระเบียบ อีกหนึ่งหัวใจหลักคือการบริการจัดส่งสินค้าที่ปลอดภัย รวดเร็ว และตรงต่อเวลา ด้วยรถบรรทุกหลากหลายแบบตามลักษณะของสินค้า ผลจากการพัฒนาศักยภาพขององค์กรอย่างรอบด้านมาโดยตลอด ทำให้ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าผู้ผลิตโดยตรง ทั้งในส่วนงานของผู้ผลิตหลังคาเหล็กเมทัลชีท ผู้ผลิตเฟอร์นิเจอร์ และตกแต่งภายใน ผู้ผลิตงานรองเท้า กระเป๋า งานแฮนดิคราฟต์ รวมไปถึงเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ ให้เป็นผู้ผลิตส่งมอบกาวยางอุตสาหกรรม สู่ทุกโครงการภายในประเทศและประเทศเพื่อนบ้าน เราจะยังมุ่งมั่นสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์และบริการที่มีคุณภาพอย่างไม่หยุดยั้ง บริษัท PR Planning Supply จำกัด